พี่เสื้อม่วงเนี่ยคือเพื่อนร่วมงานของพี่เสื้อสีน้ำตาล ส่วนพี่เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยอยากแต่งรถแต่ไม่รู้จะไปที่ไหน พี่เสื้อม่วงเขาเลยป้ายยาร้าน Racetec เข้าไป แล้ววันนี้ก็เป็นคิวของ Mazda CX สามสิบ ไม่รอช้าครับทำการถอดช่วงล่างชุดเก่าออกมาให้เรียบร้อย แล้วเมื่อ setting โช้คอัพสตาร์ปรับเกลียวเรียบร้อยก็ทำการติดตั้งโช้คอัพเข้าที่ตัวรถทันทีครับสำหรับโช้คอัพเลือกใช้เป็น Head d i Spec ปรับได้ สามสิบ ระดับ feeling ขับขี่กระชับ สับเลนนี่คมกริบซิ่งก็ได้ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ดีครับ ส่วน detail ในการประกอบล้อเนี่ยยังคงใส่ใจเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark ชุบลมการเติมลมปอนในค่าปั๊มมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุดครับด้านในล้อเนี่ยเป็นโทนสีดำตะกั่วที่เราใช้ถ่วงก็จะเป็นสีดำครับล้อเลือกใช้เป็น บี บี เอส ซี ไอ อาร์ สี Hyper Dark เป็นล้อ flow forming น้ำหนักเบางาน เอ โอ ดับเบิลยู โอบรัดด้วยยางโยโกฮาม่า วี ห้าห้าสอง สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด แต่ว่าถ้าใส่ล้อเข้าไปแล้วเนี่ยผมว่าล้อมันโล่งๆแน่เลย อันนี้ไม่ได้ยุหรืออะไรนะครับบอกซื่อๆจากนั้นก็ทำการใส่ล้อพร้อมกับเช็ดยางให้เรียบแปะและขันปอนให้แน่นตึบก็เดี๋ยวไปดูกันว่าชุด Happy Meal ชุดเนี้ยเมื่อไปอยู่ใน ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยจะหล่อขนาดไหน รถที่ล้อโล่งๆ